อุ้ย
ตอนนี้ยังทันอยู่
งั้น
เจ้าของวันนี้มาแล้ว
มีข่าวดี
เขาปิดมา ได้เดี๋ยวปิดก็ได้เพราะว่าได้ข่าวว่ามีคน ก็สมมติว่าถ้าเรา จากจุด A รอบหนึ่งอย่างนี้ ตัดก็คือ ถ้าว่าหาของ ทางของเรา ตอบหน่อยได้ไหม
อ่าเข้าใจครับเข้าใจครับเข้าใจมากขอบคุณมากครับ กูไม่อยากให้ดิสนีย์เงียบเกิน
เอพี่ก็ทำกับอาจารย์เมื่อวานใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อุ้ยมาจากไหนเนี่ยพี่ชายมาจากไหนเนี่ย
เข้ามาก็พูดถึง
มาเมื่อกี้
ผมเลย
ใช่พูดตั้งนานแล้วแค่เพิ่งเข้ามาตอนนี้ ไปเหมือนมันเริ่มยากเลยเมื่อวาน
ไม่ตอนนี้ขาดละพัดกับซีเคท
ที่เขียนมันไม่ได้อยู่ในนี้ไม่ใช่เหรอ มันอยู่ปะ
ไม่รู้หรืออยู่อะ
อยู่นี่ คุณได้ส่งให้มัน
โอเคเยี่ยมเลย ไม่กูไม่ได้ติดต่อมันไปเลยแล้วมันก็คงกำลังนอนรับคะแนนฟรีอยู่ซึ่งกูโคตรไม่ชอบเลย
ก็ ความเร็ว ทางมัน เอาว่ะ สอบไหมครับ
ทำไมเราไม่ไปทำโปรเจกต์ตึง น่าจะง่ายกว่าแล้วก็เร็วกว่าด้วย
มึง ไปเก็บศพคนเดียวเถอะ
รอบเดียวจบ
มึงไปเก็บศพคนเดียวไป
ทำไมวะ
ไม่จะไปด้วยคนไม่กูละ ไม่ถ้าเป็นอย่างตัวอย่างโจทย์ของ
โปรเจกต์ตึงยากยังไงวะ แค่ทำโปรเจกต์ตึงเองนะเว้ย
ยาก ยาก
ก็แค่หนึ่งแค่สละเวลาคืนเดียวอะไปต่อมูลนิธิอะแล้วก็
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
แค่คืนเดียวเว้ย
ไม่ กว่าได้ความรู้
โอเค
ปากกูนี่
ตึงได้ประสบการณ์ชีวิตเลยนะเว้ยใกล้ชิดกับความตาย
ก็ ไม่ เงียบ
โอเคเราเล่น
ปาดคอเลยเดี๋ยว
กูแค่ไม่อยากให้ดินนี้มันเงียบเกิน
แล้วมันได้ประโยชน์อะไรในอนาคตไปทำปอเต็กตึงอะไปเก็บศพเหรอ
เพื่อมึงตกงาน เพื่อมึงตกงานก็เป็นทางเลือกที่ไม่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยพี่ ได้โปรดอย่าพูดอะไรเยอะเดี๋ยวเราพันไปตัดลำบากกูอ่านอยู่ อย่า <laughs> พูดอะไรนอกเรื่อง แต่ได้แต่พูดได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราพัดชิวเกินไม่เอาเพราะว่าวันนี้กูว่าคงไม่มีใครพูดนอกจากกูหรอก
ลำบากชีวิตกัน งาน
อืม
ว่าตัวอย่างโจทย์จะเป็นฟิล แบบจะทางแม่งจะไม่ได้ว่าสอบของ การเคลื่อนที่ กันเป็นได้มีอยู่ ก็โอมแล้วเหมือนจะมีโจทย์
อืมใช่เคลื่อนที่จากตึกโรงเรียนไปจากตึกหนึ่งไปจากตึกหนึ่งอะประมาณนั้น
ใช่ใช่จะมีอยู่
สี่ไปตึกห้า
ใช่ใช่นั่นแหละ สอบปีที่แล้ว Physic จากจุด อันนี้ตอบไปยังเรื่องนี้ เจอแบบนี้เขา
ลองพิมพ์มาในแชทรวมได้นะครับเดี๋ยวพี่อ่านให้ เดี๋ยวน้องพิมพ์มาในแชทรวมตรงนี้เลยก็ได้นะครับเดี๋ยวพี่พร้อมอ่าน
โอ้ชนะสักที ลงแรงห้าตาเพิ่งชนะตาเดียว
นั่นน่ะไอ้นั่นไอ้ไหนล่ะน้อง
เจอ เจอมูลาดของจริง หางานให้รพัฒน์กัน
ตัดต่อ อีโมจินี้คืออะไรเนาะ อีโมจินี้คืออะไรอ่ะ
โอ้พระเจ้า
ครับอันนี้
แล้วกูจะเห็นอะไรไหมเนี่ย
ขับอย่าง
โอ้พระเจ้าไอ้แตมบอกไปแล้ว แตมไอ้แตมกลับไปโรงแรมแล้ว มาพูดหน่อยก็ดีนะจะได้เพิ่มงานให้ละพัด
อันนี้มันเป็น ทางมีโจทย์ไหม ใช่อ๋ออันนี้เป็นโจทย์เหรอไม่ใช่ เออ ไปก็ได้เนาะปัด โอ้ย ใช่ใช่ โอ้ยโทษลืมเปลี่ยนโทษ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 แม่ขอบคุณมากที่เตือน ไป แม่โทษโทษไม่ของเมื่อวานเป็นเคมี ไอโอมฝ่ายพัดตัดแก้ข้างบนด้วย
แก้อะไรแก้อะไร
ฝ่ายพัดไปแก้ข้างบนด้วย ตรงหัวข้างบนเมื่อกี้มันเป็นเคมีเปลี่ยนเป็น
อืมโอเค
Physic ฝากมันแก้ด้วย
ทำ ถ้าไม่ลืมอะนะ
ไปแล้วเดี๋ยวกู
กูเขียนในโน้ตสตาร์ไว้บอกเขียนในโน้ตสตาร์บอกละพัดเลยนะจะง่ายกว่า
ประมาณ 8 นาที แก้หัวข้างบน ตั้งแต่เริ่มต้นถึง8 นาทีเลยแก้หัวข้างบน
แก้ว่าอะไรบอกอธิบายก็
เป็น Physic อะไอที่มันเป็นหัว ตัดเอง
อ่ะ ละพัดแก้แก้ แก้ข้างบนให้ด้วย
และการกระจัด ก้อนไหนอะล่างเหรอ อ๋อได้ได้ได้งั้นเอาเป็นตัวเลขตามนี้เลยจะ ได้ละ
เอ้ยจริงด้วยกลัว
<laughs>
โอ้ไม่นะเหลือแค่นี้อีกแล้ว
ล้างออกไปแล้ว
โอ้ ไอ้มาร์คไปแล้วไอ้มาร์คแม่งไปขโมย brainrot อีกแล้ว
เพื่อนกูแต่ละองค์ เฮ้ย อะไรเกิดขึ้น
แอน กูว่ามึงเปิดเครื่องกรองอากาศใช่ไหม
ได้
เปลี่ยนยี่ห้อเครื่องกรองอากาศเถอะ
แล้วก็ถ้าใครใส่ว่าทำไมไอ้120มันยาวกว่า170ต้องขออภัยว่าการวาดภาพมันค่อนข้าง เกรด A บวกนิดนึง นะ ก็โอเค ว่าจะหาการกระจัด นะ ถึงจุดนี้ สองแบบก็ นะ เราดู ก็ ยากเอาเฉพาะสามเหลี่ยมเมื่อกี้ ง่ายกว่ากัน การเมื่อกี้ ถังเมื่อกี้เป็นต้นตรงนี้คือ การเมื่อกี้ คือ การกระจัดระยะทางของ อยู่แล้วเพราะว่ามันจะเท่ากับไอใช่ปะ กัน เพราะว่ามันคือ กันนั่นแหละ เพราะตามโจทย์มันเป็น ระยะห่างมันจะเท่ากัน อย่างก็เหมือนตึกหน้าโรงเรียนก็ได้ที่มันตรง ไอตัวยู แต่ เนี่ยเรารู้แล้วว่าไอ้ด้านเนี้ยคือเรา ก็อีกด้านหนึ่งที่เราตรงนี้ที่ว่า ด้านเนี้ยหาจากไหนใช่ไหม มาจากใน ด้านตรงนี้ มีค่าต่างกัน เทียบให้ ขนานกันอยู่แล้ว ก็ เรารู้แล้วว่า มันจะห่างกัน x ห่างเป็นอันนี้ก็ได้ ไงเข้าใจ อ่ะโอเคห่างกันเท่าไหร่ไม่รู้แหละอ่ะ ก็ถ้าจะหาส่วนที่มันต่างกัน
ตั้งค่าห่างเป็นจริงแล้วกัน
อ่ะ
เลย
เนี่ยมัน รู้แล้วว่าในส่วนของตรงเนี้ยส่วนเนี้ยคือ100ก็ง่ายๆเลยก็เอา100ค่าของตรงนี้ ค่าเท่ากับ20ว่า <coughs> ไอ้ตรงจุดตรงเนี้ยที่ใช้ในการหาต่อไปเนี่ยคือ ไปแล้วเข้าตีโกน กลางสองกับเอกลักษณ์ จะถูกแหละ แล้วก็170กับ ก็แค่กดขึ้นที่เอก อยู่ไหนวะ และ ค่าเท่ากับ171ประมาณ
อืม เก็ตครับเข้าใจครับขอบคุณที่สอนมากเลยครับ เช่นกันครับขอบคุณมากครับ
ได้โปรดจะบอกว่าเล่นรางดาวอยู่ เห็นไหมครับ
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่มีใครเล่นเกมเพราะงั้นทุกคนตั้งใจเรียนมากในลิสต์นี้ตอนนี้
คน ไม่ได้กูก็ไม่ได้เปิด
อู้
แต่กูก็ไม่ได้
กลับมาแล้ว
บินหลอด
อดทนไว้ <laughs> อ๋อข้อแรกอ๋ออีกอันนึงเหรอ อ่า ว่าเป็นแบบกราฟให้เห็น ก็ให้มันเป็นกราฟจริงๆ ในแกนส่วนสูง ก็ตามทีเขา ได้ในจุด เล่นเกมดังดาวอยู่กรุณาบอก ใหญ่สปอนเล่น สองจุด ทาง-10ก็ ห่างกัน20จากจุด ห่าง10ก็ ว่าหน่วยในนี้ ทางนี่หว่า อ่ะแต่ว่าตอนแรกกู spoil ไปไกลเลยดิทั้ง
ใช่ครับคุณพี่ spoil ไปไกลมาก
ไม่เป็นไรหรอก spoil ไปนิดเดียวไกลมากครับ ต่อไปก่อนแค่หลังกลางภาคมั้ง
แต่สำหรับน้องๆมันไกลมาก
ไกลหรอกเนี่ย
ใช่ไหมน้องๆกรุณาตอบด้วย เพราะพี่ยังอยากได้คะแนนสว่างจิตอยู่
คนมีไมค์ ทุกคนมีไมค์ ใช้ไมค์ให้มีประโยชน์ ได้โปรด
รู้ไหมว่าไมค์มันค้นยากขนาดไหนน้องเพราะงั้นได้โปรดเถอะ
คนมีไมค์
เสียงแตกก็รับได้ครับไม่ต้องห่วง
ก็แทนที่เราจะใช้ไมค์เราก็เลยใช้แป้นพิมพ์แทนไง
โอ้พระเจ้า
ปาไปแล้ว
เหลือเชื่อมาก
ทำไมท่าน
จบไปแล้ว
ขอให้น้องสอบผ่านนะครับขอให้น้องสอบผ่านนะครับ
หนูบิด
อ้าว
อ๋อเห็นพี่มายังไม่ได้อาบน้ำ
แย่จังเลย ฮะ สองทุ่มแล้วยังไม่ได้อาบน้
<laughs>
ำนี่หรืออนาคตของชาติ
นอนดิ แต่อนาคตของชาติ เรียกกูและมึง ไออีกตัวหนึ่งด้านล่างด้วย
โอ้ยดู แล้วใครเป็นอนาคตอ่ะ
ก็ไม่บอกแล้วไงว่าใครที่ไม่ใช่กูกับมึงและมาร์ค
ลพาเด้อ
อย่าหวังกับมันได้โปรดเอาไปเก็บไกลๆ
บางทีมันอาจจะกลายเป็นอนาคตของชาติก็ได้นะเว้ย มันอาจจะเป็นนายกคนที่50กว่าๆของไทยก็ได้
โห ก็ แบบนึงก็ถ้าสมมุติว่าไม่รู้ว่าโจทย์แบบประเภทนี้นี่คนที่ไม่จะวิ่งทำนี้จริงๆก็วิ่งกันยังไงนะครับกับการที่มึง ไม่ใช่คลื่นไม่ใช่กราฟแต่อย่างใดได้โปรด เรียนม.5 อยู่มึงอย่าหลอนกับกราฟนี้ครับ คือแค่ สองวงที่ เข้าใจว่า แต่ว่ามันจะมีโจทย์
ไม่มันคือขึ้น มันคือขึ้น
มึงหยุดหลอน
มันคือขึ้น
หยุดหลอน
ไม่มันคือขึ้น
ไปส่งครูปี
ไม่มันคือขึ้น
ไปส่งครูปีแม่งเลย
มันคือขึ้น <laughs>
เนี่ยมันจะมี เรียกว่าอะไรอ่ะ ตายละ ก็จะมี คนประเภทหนึ่งที่กูไม่รู้ ก็ส่วนสาธารณะประเภทหนึ่งที่ไม่ ทางเดินแบบนี้ นะก็มีคนวิ่ง
มันก็ มันก็น่าจะมีแหละแต่ไม่ใช่แถวบ้านเราแน่
ภาพนี้ แล้วคนไม่ภาพนี้ใช่ไหม กระจัดก็อะไรอ่ะกระจัดของเราก็นี่ สอง distance 2D จบ
ๆโหดมาก
ก็ <coughs> เป็นการกระจัดใช่ไหม แต่ นี่คือ ถ้าหากว่าวงกลมสองเท่ากันนะ คือวง อะไรด้วย กันทั้งสอง ถ้า ไม่เท่ากัน ฝั่งนี้มันใหญ่กว่าด้วยมันใหญ่กว่า ก็จะต้องแก้เป็น ถ้าสมมติว่าสองกันนะ somehow ไม่ทางมาไม่เท่ากัน อันนั้น โอ้ย <coughs> ทางใช่ไหม
โอ้ไม่นะเหลือแค่นี้อีกแล้ว
ทางออกไปแล้วเหรอทางเราก็จะปัก ก็จะเป็น ก็ไป ผ่านทุกจุด ทางถ้า การจริงๆ ไปสมมติ
เป็นการติวที่ให้ความรู้มากครับพี่แอน
เฮ้ย วงกลมสุดแล้ววะกูลืมจริงว่ะ I R กำลังสอง
สองพายอาร์เปล่า
ไอสี่พยา I R I R กำลังสองเออ I R กำลังสอง
เออ
R กำลังสอง เหตุที่ว่าสองวงกันแล้วยังมีคำนี้จริงๆ ถ้าไม่เท่ากัน ไอเคว่ามันจะต้อง ถ้าเป็นในส่วน ไม่รู้จะออกข้อสอบหรือเปล่าที่มันจะเป็นแบบนี้ซึ่งถ้าออกเพราะว่ามันน่าจะ คนที่ไร
รู้ไหมว่าเขาอยากทรมานเด็ก
กลายเป็นว่าในส่วนของ ขอโทษ ซึ่งผู้ช่วยโรงเรียนนี้ เฮ้ย คำถามไม่เสียงไม่เท่าอยู่ในสภาพแบบนี้ เข้าใจเหมือนกันว่ามึงจะสร้างแบบนี้ทำไม
มันอาจจะมีแหละ แต่กูว่าอยู่ในสหรัฐอเมริกา
อ้าวจริงเหรอ วงกลมนี่ที่อะไรนะ อะไรอะไร
มึงคิดดูดิมันยังมีสวนสาธารณะที่เล็กที่สุดในโลกอ่ะแม่งแค่ขนาดเท่านาฬิกาเองมั้ง เพราะงั้น มันก็เป็นไปได้แหละถ้าเป็นอเมริกา
การเดินทาง ทางจะ เอ้ยไม่ใช่ดิต้องเป็น2 พาย r ดิ ไม่ผิด พาย r ดิเออ ไม่เตือนกันสักองค์
กูก็บอกเขาแล้วว่า2 พายอาร์
โอเคขอโทษ พาย r ใช่ไหม พาย r 4 พาย r โทษ สองวง เอ้ยสองถูกแล้วกูหลอนโอ้ กูหลอน
โอ้ยพี่ชายหายใจเข้าลึก
ก็สมมติว่าสองวงไม่เท่ากันใช่ไหม สอง พาย ไม่หนึ่งส่วน พาย อันหนึ่ง ตัดกันได้ ตัวให้แม่งง่ายขึ้นใน i คูณ r 1บวก ความเคลื่อนที่ รูปร่างไหนที่มันจะแบบพิสดารกว่านี้
วงกลมสามอันซ้อนทับกัน
เอา เติมเข้าไปอีกก็แค่เติมเข้าไปอีกอันหนึ่งมันยากอะไรวะ
เป็น
แค่เติมเข้าไปข้างหลังเนี้ย
เป็นทรงแบบ
ยากอะไรก็แค่เติมเข้าไปข้างหลัง ตรงนี้ก็แค่เติม 2 r 3ไอ้ตรงนี้ก็แค่เติม
กูไม่รู้อะ
r 3เข้าไปบวกกันด้านหลังอีกอันหนึ่ง ก็แค่เป็น r ส่วนตรงนี้ก็เป็น3ส่วน
อะไรวะ
กลายเป็น
สนาม ไอ้สวนสาธารณะแบบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าทองคำอะ ทำไมอะไม่อยากได้คนเรื่องคออะ
แต่เรื่องนี้สิ่งที่ออกดาวได้ก็มีแค่ที่แบบต้องหามุมที่ ได้แล้วก็มา ตอบได้แค่นี้แหละ ถามว่าครูก็จะแบบว่าเอาจริงๆก็ เนี่ยเอาไปคิดข้อได้เพราะว่าเราเหมือนจะ กดตอบกูด้วย
ครับครับอืมเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับสิ่งที่คุณพูดมาเมื่อกี้ผมว่ามันมีหลักการและความน่าเชื่อถืออย่างมาก
มีเรื่องความเร็วด้วยถูกไหม ความเร็วก็จะมีแบบก็คือ การถูกต้องน้องพี่ ให้มันดูว่าเป็นเก็คือมันมีทางนั่นแหละ อันนี้คือ คือ สองแบบ การที่มึงจะเอา v 3แล้วเราก็หาด้วยจำนวนได้ จริงไม่รู้จะมีถึง v เปล่า สองเพราะทำมาเยอะ แบบนี้ก็คือจะใช้เป็นทั้งสอง ท้ายก็คือต้องมารวมเป็นก้อนนี้อยู่ดี นะ อันนี้ กัดก็ไปแล้ว ก็ลอยแล้ว ขอเวลา3 นาทีฟังคลิปเสียงความนึงว่ามีเรื่อง แล้วมีใครได้กินชิ้นอะไรครับ
ตอนนี้ฟรีสไตล์ครับทุกคนสามารถเปิดไมค์พูดคุยได้เปิดความคิดเห็นที่ได้เรียนมาเมื่อกี้ได้สามารถด่าหรือว่าไปด่ากระทืบพี่ที่ติวได้พรุ่งนี้เช้านะครับ
อยากกระทืบเลยเหรอ
ใช่ เพราะงั้นน้องคนเปิดไมค์ได้ครับไม่ถูกใจใครก็พรุ่งนี้เช้าก็เปิดหน้ามาเลยครับ